รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยจิตใจที่ผ่องใสในวันที่ แปด ของการเข้ามาเป็นสามเณรรากแก้วศาสนทายาทของน้องๆนักเรียนโรงเรียนนานาชาติ ในเช้าวันนี้น้องๆจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนมาเป็นห้องเรียนธรรมชาติบนพื้นดินและกองฟางกันบ้าง ลองไปชมภาพบรรยากาศการเรียนในเช้านี้กันครับ
เดินธุดงค์นี่สนุกมากเลยน้องเนน คือตอนแรกเราก็เอาของไปเยอะๆใช่ไหมครับ เอาของไปเยอะ เราอยากได้น้ำเอยอยากได้ทุกอย่างเอาไปเลย แล้วคราวนี้พอเดินไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะหนักขึ้นนะ ของที่เราว่าไม่หนักเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยย่ามว่าเราถือไหวใช่ไหม ถ้าเราถือไปเรื่อยๆ มันจะหนักนะครับ หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็ร้อนด้วย แดดเนี่ย แดดแบบเนี้ยเดิน เดินไป ผ่านลำธาร ข้ามลำธารนะครับ เออ มีองค์หนึ่ง รองเท้าไม่ใส่ครับ รองเท้าไม่ใส่เลย แล้วคราวนี้ <laughs> มันก็จะมีเดินไปมันก็จะเป็นทางทรายใช่ไหมครับ แดดเนี่ย เวลาเจอทรายนะน้องเนน มันจะร้อนมากเลย เขาก็ทำยังไงรู้ไหม เขาก็กระโดดลงข้างทาง ที่มันแบบมันฝนเพิ่งตกนะ แล้วมันก็จะมีดินไหลรวมกันก็จะเป็นโคลนใช่ไหม เขากระโดดลง โคลนปุ๊บ ให้โคลนเป็นอะไรรู้ไหม โคลนเป็นถุงเท้า แล้วเขาก็เดินต่อ แล้วไปอีกเขาก็กระโดดเข้าโคลน อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เพราะเขาไม่ใส่รองเท้าเนี่ย เออ แล้วก็ แล้วก็มีคนใส่รองเท้า คราวนี้เราก็ผลัดกัน ผลัดกัน คนที่ไม่ใส่รองเท้าก็ไปผลัด คนที่ใส่รองเท้าครับ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันอดทนนะครับ ฝึกความอดทนนะ คราวนี้ไปปุ๊บเนี่ย น้ำก็ไม่มี น้ำก็ไม่มีนะครับ น้องเนน ไม่มีเงินครับ เงินก็ไม่มี
แหม ได้สัมผัสธรรมชาติกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ทั้งเดินจงกรมบนพื้นดิน และนั่งเรียนบนกองฟาง เรียกได้ว่า Back to the Nature อย่างแท้จริงครับ เอาล่ะ ลองไปฟังความเห็นของพระอาจารย์ และน้องๆสามเณรกันดีกว่า จากการสัมภาษณ์ของสามเณรปัน ที่ได้รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้
อย่างแรกสวัสดีครับอย่าง
สวัสดีครับ
เอ่อพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์อะไรครับ
พระอาจารย์ชื่อพระอธิการมงคลเขมธรรมโมครับ ชื่อเล่นชื่อกี้ครับอธิการเรียกพระอาจารย์กี้ครับผม
แล้ววันนี้พระอาจารย์ตอนเช้าตรงกองฟางพระอาจารย์ได้สอนอะไรบ้างครับ
ตอนเช้านะครับ พระอาจารย์ได้สอนเรื่องการไปธุดงค์ครับผมนะ แล้วก็ได้ได้สอนเรื่องของ การที่เราได้หัดเดินจงกรมครับ เราเดินจงกรมคือมีประโยชน์อย่างไรครับ การเดินจงกรมก็ทำให้หนึ่ง สุขภาพแข็งแรง อาหารย่อยครับ สมาธิตั้งมั่นนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ ฉลาดครับผมนะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ในส่วนของ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้ทำก็คืออาจารย์ให้ทุกคนเนี่ยได้วาดภาพครับผม เราจะแบ่งภาพแบ่งกระดาษออกเป็นสี่ส่วน แล้วคราวนี้เราก็จะให้อันดับแรกวาดส่วนหัวศีรษะ พอวาดเสร็จปุ๊บเราก็แยกแล้วก็ส่งต่อกันไปให้เพื่อนช่วยวาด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  แล้วคราวนี้พอเสร็จกิจกรรมพอวาดเสร็จปุ๊บ เราก็ส่งคืน พอส่งคืนเนี่ยเราก็ให้ทุกคนแต่งเพิ่มเติมอยากจะได้อะไรบ้าง หลังจากแต่งเพิ่มเติมเสร็จเราก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยพับเอาแค่ใครจะเป็น ศีรษะ ใครจะเป็นตัวใครจะเป็นขาใครจะเป็นเนี่ยเราให้ทุกคนมามาแชร์กันมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันต้องประกอบไปด้วยส่วนต่างๆแล้วเรามันก็ต้องประกอบไปด้วยบุคคลอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับเราเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเราจะต้องมีความเอื้อเฟื้อแล้วก็มีเมตตาต่อกันแล้วก็พร้อมที่จะ ทำให้ ทุกๆคนมีความสุขเหมือนกับเรามีความสุขครับน้องเนนได้อะไรบ้างครับจากที่กิจกรรมผม
ผม ผมก็ได้รู้จักการเอื้อเฟื้อครับ
ครับ
แล้วรู้ว่าต้องมีอะไรมาขัดในชีวิตบ้างครับ
ครับได้ได้ความอดทนไหมครับ
ได้ครับ
ความอดทนจากอะไรบ้างครับผม
จากการ เดินจงกรมครับ
ครับแล้วก็แสงแดดเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับ
ร้อนมาก ร้อนมากนะครับได้ฝึกความอดทนใช่ไหมครับจากความร้อนเออเรา
แล้วเราก็ต้องใส่จีวรด้วยครับ
ใช่ครับพระเราเนี่ย ต้องเรียบร้อยตลอดครับต้องมีจีวรห่มตลอดดังนั้นเนี่ยพระเณรเนี่ยเขาจะต้องฝึกความอดทนมากครับผม
ครับผม
เออครับ เขาเรียกว่าขันติกโสรจะธรรมะที่ทำให้คนงามถ้าพระเนี่ยยึกยักยึกยักนะครับพระหรือเณรยึกยักยึกยักเนี่ยร้อนไม่อดทนเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ไม่งามแต่ถ้าคนที่จะงามคือคนนี้นั่งเฉยอดเอาเหงื่อไหลติ๊ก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 แต่เราก็นั่งทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราถึงจะเป็นพระเป็นเณรที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับสุดยอดครับ
เราจะมาถามเนนต่อว่าเช้านี้เราได้เรียนอะไรกันบ้างครับ อ่าวันนี้เราได้เรียนอะไรกันบ้างครับเออเอเทน
ตอนแปดโมงครึ่งเราเรียนไปเรียนที่กองฟาง เรื่อง ตอนแรกเราทำเดินจงกรมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาอาจารย์เขาให้อาจารย์กี้เขาให้กระดาษคนละใบแล้วแล้วก็ให้วาดหัวแล้วก็สลับกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็วาดตัวแล้วก็สลับอีกแล้วก็วาดขา
ข้อที่หนึ่งการทำกับข้าวของพระเป็นไปเพื่อการปฏิสันถาน ต้อนรับญาติโยมเป็นไปเพื่อการช่วยเหลือกับญาติโยมเมื่อเจอวิกฤตการณ์ต่างๆ
ครับ
แต่ถ้าทำอยากฉันโน่นฉันนี่หรือแม้แต่การลงมือฆ่าเองพระเจ้าก็ไม่ได้ลงมือฆ่าเองแต่ก็ได้พึ่งพาอาศัยญาติโยมในการที่จะนำมาเพื่อที่จะปรุงเป็นอาหารแต่ว่าในแง่ของพระธรรมวินัยนี้คือผิดแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นผิดร้ายแรงเป็นความผิดที่เป็นละหุกาบัติเป็นอาบัติเล็กน้อยแล้วการทำข้าวปลาอาหารของพระก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระเอง
ครับ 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 ครับ
แต่เป็นไปเพื่อการช่วยเหลือสังคมอย่างนี้ก็ขอให้มองเป็นสถานการณ์สถานการณ์เป็นวาระวาระไป
ครับ แล้วพระมีกิจวัตรอะไรบ้างเหรอครับ
กิจวัตรของพระก็จะมีวัดปฏิบัติหลักๆก็คือหนึ่งลงโบสถ์
ครับ
สองบิณฑบาต
ครับ
สามสวดมนต์ไหว้พระสี่ศึกษาสิกขาบทพระธรรมวินัยห้ากวาดวิหารลานเจดีย์
ครับ
หกอยู่ปริวาส
ครับ
ก็มีทั้งหมดสิบอย่างอะลูกแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสแล้วก็เป็นไปเพื่อพรหมจรรย์ในการสร้างความบริสุทธิ์ในชีวิตของพระด้วยลูกเอ้ย
โห ครับ ครับ แล้วทำไมถึงต้องทำกิจวัตรที่กล่าวมาล่ะครับ
ครับ คือกิจวัตรเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการครองตื่นตื่นตื่นตั้งแต่เช้ากวาดวิหารลานเจดีย์ในการครองผ้าไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานก็เป็นไปเพื่อที่จะ เป็นไปเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสที่มีอยู่ในตัวในตนของของพระรูปนั้นๆ
ครับ
ไม่ได้ไปเป็นไปเพื่อการพอกพูน
ครับ
เป็นไปเพื่อสลัดสละอย่างแท้จริงแหละลูก
ครับคำว่าอาบัติของพระภิกษุสงฆ์นี่คืออะไรเหรอครับ
ก็คือผิดศีลนี่แหละลูก
ครับ
เหมือนกับของญาติของโยมที่ละเมิดศีลห้าก็เป็นผิดศีลแต่ของพระศีลเท่าไหร่นะ
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นสิกขาบทเป็นสิกขาเป็นเป็นหมวดเป็นหมู่ไปอาบัติก็แปลว่าต้อง ละเมิด เมื่อต้องแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นความผิดอ่ะ
ครับ
ก็แปลว่าผิดศีล
ครับ
ครับ
แล้วการปลงอาบัติของพระนี่ทำยังไงเหรอครับ
การปลงอาบัติของพระนี่เป็นการแสดงความ บริสุทธิ์ผุดผ่องทาง จิตใจทางกายทางวาจาทางใจ
ครับ
คือการปลงอาบัติของพระเนี่ย ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ พิธีสังฆกรรมไม่ว่าจะลงพระอุโบสถการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระจะต้องให้ความสำคัญและต้องปฏิบัติ
ครับ
ต้องปฏิบัติเปรียบเสมือนกับเวลาที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมกับหมู่คณะเราจำเป็นจะต้องอาบน้ำไม่ให้มีกลิ่นตัว
ครับ
พระท่านเองบางครั้งอาจ จะประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งซึ่งเป็น สิกขาบทที่ไม่ ไม่ได้มากมายอะไรนักก็เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็จะติดค้างอยู่ในใจ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ สังฆกรรมในการที่จะทำพิธีกรรมร่วมกับหมู่สงฆ์จำเป็นที่จะต้องเคลียร์ใจก่อน
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ประชุมเขาเรียก clearing meeting ทำความสะอาดใจก่อนโลก
ครับ แล้วพระภิกษุสงฆ์
ไม่งั้นมันไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
มันเหมือนติดติดขัดขัด อะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องเคลียร์
ครับ แล้วพระภิกษุสงฆ์มีความทุกข์ไหมครับ
โอ้มีความทุกข์ไหม พระเป็นคนไหมลูก
เป็นครับ
มีแก่ไหมพระเนี่ย
มีครับ
มีมีเจ็บไหมลูก
มีครับ
มีเพราะฉะนั้น พระเองก็เรื่อง การเกิดการแก่การเจ็บการตายโศกปริเทวะความเศร้าโศกความลำพึงลำพัน ก็เสมอเหมือนกันหมดกับญาติกับโยมนั่นแหละ
คำว่านิพพานหมายความว่าอะไรเหรอครับ
ก็มี อ๋อเคยได้ยินประโยคนี้นิพพานสวรรค์อยู่ในอกนรก อยู่ในใจนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจเข้าก็เย็นหายใจเข้ารู้สึกตัวเข้ามาเสีย
ครับ
เออเพราะฉะนั้นนิพพานเนี่ย ในแง่ของการจับต้องได้เนี่ยคือการ เย็นสบายเบาอยู่ภายในตัวในตนนี่แหละ นี่นิพพานสำหรับหนูแล้ว
ครับ ครับ
อ่าไม่ต้องไปไกลมากเอานิพพานใกล้ๆตัวเรานี่แหละถึงจะได้ประโยชน์ น้องปลื้มนี่เป็นตัวแทนของเด็กและเยาวชนที่เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ
ครับ
นะ น้องปลื้มนี่ก็เป็นศิษย์วัดอยู่ที่ wat praram9
ครับ
ซึ่งน้อยมากที่ เด็กแต่ละคนจะมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับวัดกับวา พระอาจารย์อยากจะถามน้องปลื้มว่า พระอาจารย์เห็นน้องปลื้มไม่เล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมเลย รู้สึกยังไงเวลาที่ ที่ เคยอยากเล่นเกมบ้างไหม
เคยอยู่ครับ
เคย
ครับ
แล้วเมื่อไม่ได้เล่นเกมแล้วมันเป็นยังไงชีวิต
ก็ไม่ได้ถึงกับตายอะไรครับ
เหรอ
ก็มีอย่างอื่นทำตั้งเยอะแยะครับ
มีอย่างอื่นทำตั้งเยอะแยะ
ครับ
แล้วบอกวิถีชีวิตหน่อยสิเด็กคนคนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ตื่นเช้าเลิกเรียนมาวิถีชีวิตของน้องปลื้มเนี่ยเล่าให้พระอาจารย์ฟังแล้วก็เพื่อนๆน้องๆหนูๆอยู่ที่ทางรายการได้ฟังหน่อย
ตั้งแต่ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
หนูหนูตื่นหนูตื่นกี่โมง
ตื่นหกโมงครึ่งครับ
ตื่นหกโมงครึ่งตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ ทำอะไร
ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กลับมากินข้าวครับ
แล้วก็ไปโรงเรียน
ใช่ครับ ไปโรงเรียนไปถึงผมก็ เอาเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนชั้นเรียน แล้วก็ จะถือหมวก ใบหนึ่งลงมาพร้อมกับมาปฏิบัติหน้าที่ทำสภานักเรียนครับ
อ๋อ หนู ทำหน้าที่อะไรอ่ะ
สภานักเรียนครับ
เป็นเป็นหน้าที่อะไรเป็นตำแหน่งอะไรอยู่ที่โรงเรียน
เอ่อประธานนักเรียนป ห้าครับ
โอ้ประธานนักเรียนป ห้า
ครับ
เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่น้องๆจะได้ออกไปทัศนศึกษาภายนอก น้องๆจะได้เดินทางไปยังวัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่ได้ชื่อเสียงว่าเป็นวัดที่นำเอาขยะมาทำเป็นสิ่งของใหม่ๆ เอามา reuse recycle จนกลายเป็นของใหม่ที่มีคุณค่า ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการนำขยะเอามาแปรรูปใหม่ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไร ลองไปชมกันครับ
ปู่เจ้าสมิงพรายสำโรงขยะที่เป็นขยะในอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มากมาย วันนี้วัดจากแดงก็จัดการเรื่องขยะทั้งในน้ำบนบกและก็ในอากาศด้วยวิธีการต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกมาดูนะ แล้วลูกจะเห็นว่าสิ่งแรกที่วัดจากแดงทำคือเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ เพื่อให้คนนั้นเกิดแรงจูงใจในการคัดแยกขยะอย่างไรอ่ะเราลองมาชมกัน พลาสติกมันไม่เป็นขยะได้เอง มันมาจากจิตของเรา มาจากการบอกสอนของเรา เราก็เลยคิดว่าเราสะดวกสบายจากการที่เราไม่ต้องใช้ปิ่นโต ไม่ต้องใช้กระดาษ หรือภาชนะอื่นที่เราต้องห่อหิ้วคำว่าจิตสำนึกเนี่ยมันไม่ได้นึกนะ แต่จิตมันสำนึกได้คือมันเห็นโทษ มันเกิดปัญญาจากการที่เรามีสติ ที่คิดว่าเออของหนึ่งชิ้นวันนี้แค่เราแยกนิดเดียวจากมือเราไม่ถึงสิบห้าวินาทีต่อคน เอาเศษอาหารไว้เศษอาหาร เอาถุงพลาสติกไว้ถุงพลาสติก แล้วขยะมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยเรื่องนี้ไปให้คนอื่นมาเก็บ มันไปทับถม มันไปกองอยู่ แล้วมันเป็นปฏิกูลในบ้านใครอีก สำคัญคือวันนี้ถ้าเราแยกโยม เราไม่รู้จะเอาไปไหน วางไว้หน้าบ้าน
ถ้าหากว่าปราศจากพระก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
เวลามีกิจกรรมทางศาสนาแล้วไม่มีพระไปช่วยก็ทำกันเองมันก็ใจมันก็แหว่ง
ครับ
เพราะว่ามันไม่เกิดความสมดุลเพราะฉะนั้นชีวิตจะสมดุลได้ก็ต้องมีทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
ถ้าขาดทางโลกแม่ทางธรรมไม่ได้มีเข้าไปช่วยด้านจิตใจเลยมันก็เกิดความวุ่นวาย
ครับ
เมื่อเกิดความเครียดได้ทำยังไงเมื่อเกิดความโมโหได้ทำยังไงเมื่อเกิดความอาฆาตพยาบาทจองเวรอยากจะลดมันทำยังไง
ครับ
ต้องมาทางธรรมะบ้าง
ครับ
ลักษณะนี้
กราบนมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับ เห็นเจ้าคุณได้เกริ่นไว้ตอนต้นว่าการจะสมดุลในชีวิตนั้นมีอยู่ห้าอย่างใช่ไหมครับที่จะทำครับ
เขาเรียกปัญจวิทยา
ปัญจวิทยามีอะไรบ้างครับผม
ก็ ปัญจวิทยาปัญจแปลว่าห้าวิทยาแปลว่าความรู้
ครับ
ความรู้ห้าประการนี้ จะทำให้ชีวิต ของเราเนี่ยมีความสมดุล
ครับ
เพราะว่าความรู้ด้าน ต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นที่มาของเศรษฐกิจ
อืม ครับ
อืม
การเงิน ขาดทุนกำไร
ครับ
อยู่ดีสุขสบายสะดวกสบาย ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ความรู้ห้าประการดังต่อไปนี้นะจะเป็นความรู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกำไรขาดทุน
ครับ
อะไรบ้าง ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม
ดนตรี
อืม
ครับ
กีฬา
กีฬา
อืม
ปรัชญา ศิลปะ
อือฮึ
อาจจะมีบางคนทำกำไรกับ สิ่งทั้งห้าประการนี้
อืม
แต่ก็ ไม่แน่
อือฮึ
ว่าจะทำให้เกิดความสุข มากน้อยเพียงไรถ้าเราเร่ง เร่งทำกำไรกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามองเห็นว่าธรรมชาติคือธรรมชาติอ้าวต้นไม้
ครับ
บางคนอาจจะมองเห็นว่าโอ้โหตัดไปขายน่าจะได้กำไรดี
อืม
ครับ
น่าจะได้เงินเยอะนะแต่อีกบางคนบอกว่าโอ้โหป่าสวยงามจังเลยเก็บรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ อือฮึ
ได้มาชื่นชม
ครับ
อืม
อะไรทำให้เกิดความ ผ่อนคลาย
ก็มีธรรมชาตินี่แหละ
อืม
อืม
ถ้าเข้ามาในบริเวณนี้มันเกิดความร่มเย็น
อ่าเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ
เก็บเอาไว้ใช่
อ่าผ่อนคลายแต่ถ้าสมมติว่าตัดเพียบเลยหนึ่งเดือนหมดโกรนเลย
อืมผ่อนคลาย อันนี้ก็เกิดได้เงินแต่ว่าลูกหลานไม่เห็นต้นไม้
ได้เงิน <laughs> ไม่เห็นต้นไม้
แล้วก็ไม่มีทรัพยากรให้เป็นร่มเงาให้คนได้อยู่อาศัย
ใช่
ครับ
ใช่
ก็เดือดร้อน
ไม่น่าอยู่
อ่า
อืมเป็นทะเลทราย
ฉะนั้น เป็นทะเลทรายไปเลยนี่ไง
ครับ
อืม
ว่าถ้าเรามาทำกำไรกับธรรมชาติเนี่ย
อืม
ธรรมชาติก็จะอาจจะทำลายเรา
ใช่
อืม ครับ
แล้วเงินนั้นก็เดี๋ยวก็หมดไป
อือฮึ
ครับ
อาจจะได้บ้านหลังใหญ่รถคันงาม มากมายก่ายกองที่เราอยากจะเอาเงินไปซื้อนะแต่สุดท้าย
ครับ ทำลายมวลชน
ทำลายบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่างไปหมดสิ้นนี่ยกตัวอย่างแค่ต้นไม้นะ
ทำลายสิ่งแวดล้อม อือฮึ ครับ
ครับ
อือฮึ
ยังมีภูเขาที่ไปขุดเจาะ นะตัดเอาหินมาขาย
อือฮึ ครับ
ยังมีอีกยังมีดินที่เราไปขุด
อือฮึ อือฮึ
นะที่เราไปเจาะอุโมงค์ยักษ์ต่างๆ
ครับ
เพื่อให้ถนนหนทางเนี่ยมันไปได้สะดวกรถวิ่งเข้าไปยังมีแหล่งน้ำ
อืม ครับ
อืม
ธรรมชาติต่างๆที่เรากำลัง ทำให้มันเสื่อมทำให้มันเสีย
อือฮึ
ทำให้ต้นน้ำเนี่ยมันหายไปอ่าลองดูนะอันนี้ก็จะเป็นต้นต้นไม้แหล่งน้ำนะ
ครับ
ครับ
เป็นต้นไม้ต้นน้ำ
ครับ
สมมติว่าตัดพืชเดียว
อือฮึ
น้ำหายไปแล้วครับ
ใช่
ฝนตกลงมาชะ
อืมหน้าดินพังดินถล่ม
ก็ หน้าดินพังดินถล่ม
ออกซิเจนก็หายไป
ออกซิเจนก็หายไป
ครับ
ร้อนเกิดขึ้น
ถนนขาด
ความร้อนเกิดขึ้นนั่น
มลพิษเกิดขึ้น
บ้านพังอีกนะครับ
อือฮึใช่
บ้านพังอีก
ครับ
อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ
ครับ
ครับ
ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะประเทศไทยบ้านเราเนี่ย
บ้านเราเคยมีอำเภอน้ำก้อนะครับ โอ้โฮน่ากลัวมาก
โอ้โห
คือตัดไม้ทิ้งไว้เต็มเลยครับ ขนลงมาไม่หมด พอฝนตกมา
อ๋อที่เพชรบูรณ์บ้านน้ำก็โอ้โห
ครับ น้ำเอาต้นไม้เลยครับ ลงมาทั้ง ทั้ง เรียกว่าทั้งหมู่บ้านนี่หมดเลยนะครับ ต้นไม้ไหลลงมาเหมือนกับเอาซุงเนี่ยมากระแทกบ้าน บ้าน
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร